กำลังจะใส่ซอง เห็นหมาแวบๆวิ่งผ่านหน้า มีคราบอะไรอยู่ในปาก อุ๊ย อุ๊ย เจออะไร เจอข้าวต้มมัด หมาขโมย มีแต่แมวขโมย เอ๊ะ จะเอาไปไหน ไหนบอกแม่ดิ ไหนมานี่ดิ มานี่ มานี่ ไหน ใคร เอ๊ะ จะขโมยไปไหนนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ใครขโมย ใครขโมย ดูดิ เนี่ย แม่ก็จะให้กินอยู่อืมรีบขโมยเลย โอ้โห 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 ไหนไหนจะเอาไปไหน ไหน เอาไปเหรอ ขอแม่ยัง ขอแม่ยัง ขอแม่หรือยัง ขอหรือยัง ขอหรือยัง ยังไม่ขอเลยหลักฐานคาปากเลยเนี่ย โอ้โห ไหนดิ หลักฐานเต็มปากเลย โอ้ตายตายตายละให้นางว่าจะให้อยู่แล้วแหละ โอ้โห ของชอบเลย อืมอืมอืมเราดูนะ อืมเออเตรียมแกะ อืมดูดิ แกะก็เลอะขาอีก อืมเดี๋ยวแกะไง แกะไง มาแม่มาแม่มา มามาแม่แกะให้